ไปดพผอแม่พี่น้องอันนี้ก็พาพาลูกมาเก็บไม้เนาะมาเก็บเศษไม้เฮือนบ่าวแม็กน้พี่นอ้องอเก็บออกลูกเก็บหอ,อกให้มันแปน้นนี่เคลียให้มันแปนเรียบร้อย,อยเก็บออกไปลูกละเออซอยกันอนมาเฮือนบ่าวแม็กน้องพี่น้องอันนี้นคือมาเก็บเศษไม้แบบไปลูกไป,ไป บอเราไปบนนงกึุ้มมาหนิอีกสองคำไปจังเมื่อป้าตแผกเลงมือหน่อยเร็งมือหน่อยเร็วะอ่ะหิบเก็บลูกเก็บเออเออหาเก็บให้มันแปลนของนี่เฮือนบ่าวแม็กเนาะพียงบ่าวแม็กห้มาเก็บเศษไม้เศษยังออกแต่เฮือนเพิ่นแบบประเภทเศษไม้เนาะ

ีลูกชายหลานลูกชายหลานยังเห็ดยังหมเป๊ะลูกชายหลานเออชายหลานยังเห็นยังบมเป็นเลยลูกชายหลานเวลาบอไปเก็บน้ำเข็งขยาลูกไอ้เก็บไอ้เก็บออกไปกองไว้